สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผม P.Pattaya นะครับ เช้านี้ที่พัทยาอากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้พัทยาก็นะฮะช่วงเช้าๆก็จะอย่างนี้นะฮะอากาศดีนะฮะเมื่อคืนฝนตกนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมคุณผู้ชมจะดูนะฮะสาขวามือของคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ฮะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะตอนนี้ชาวจีนเข้ามาเที่ยวมากๆเยอะมากๆเลยนะฮะก็จะนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะฮะนี่นะฮะเต็มไปหมดเลยฮะจะไปเที่ยวเกาะกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ ชาวจีนเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ ก็จะ นั่งเรือไปเกาะล้านนะฮะไปเล่นเรือ ไปเล่นร่มแพแพร่มนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะด้วยนั่งเรือเร็วนะครับเดี๋ยวจะมีอีกช่วงหนึ่งก็จะเห็น ระหว่างจากโค้งดุสิตลงมานะฮะคุณผู้ชมครับเต็มไปหมดเลยครับช่วงเช้านะครับ นี่นะครับผมเลยขับภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ นะฮะตรงนี้ก็หน้าโรงแรมทอปิคาน่านะฮะ โรงแรมเรือร็อกแถวนี้นะครับจะเยอะมากๆนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ คือเขาจะมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนี่ก็คือเรือเร็วไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรือที่ แหลมบาลีไฮนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีแม่ค้าเตรียมขายของนะฮะขายหมวกขายแว่นกันแดดนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็มาเที่ยวเมืองพัทยากันเยอะๆนะครับตอนนี้พัทยา น่าเที่ยวมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีนะครับ